สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ วันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันพระนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุข ความเจริญ นะครับ ขอบคุณสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ นึกว่า เรา ตื่นมาเราจะ คีย์อะไรขึ้นเข้าไปใน ร่างกาย ในจิตใจของเราฝังอะไรอยู่ในจิตใจของเรา นะครับ เจอเพลงอะไรนะเคสลินโดอะไรสักอย่าง ก็วันนี้ก็ขอ ฝังโปรแกรม ฝังอะไรคีย์โปรแกรมแห่งความรักเข้าไปในจิตใจ ฟังเพลงรักมีความรักเยอะๆนะครับอย่าไปโกรธไปเกลียดใครเช้าขึ้นมา รักกันเข้าไว้นะครับแล้วก็ให้ทานจงมีความสุขความสุขความเจริญนะครับขอบคุณครับ